สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเทอร์เน็ตนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับทางด้านปีเตอร์ซียาโตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของฮังการีได้กล่าวระหว่างการไปเยือนรัสเซียว่าฮังการีและรัสเซียได้ตกลงเกี่ยวกับความร่วมมือด้านพลังงานเพิ่มเติม โดยฮังการีได้บรรลุข้อตกลงกับทางด้านก๊าซพรอมบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ของรัสเซียที่เกี่ยวกับการจัดหาก๊าซในจำนวนที่มากกว่าที่ระบุไว้ในสัญญาระยะยาวหากมีความจำเป็นใดๆเกิดขึ้นในช่วงระหว่างการเตรียมการสำหรับฤดูหนาวทั้งนี้ข้อตกลงมีขึ้นหลังจากที่ได้มีการเจรจาร่วมกับทางด้านรองนายกรัฐมนตรีอเล็กซานเดอร์โนวัคของรัสเซียและทางด้านนายอเล็กเซ่ลิคาเดฟ ซี อี โอ ของโรซาตอมบริษัทพลังงานนิวเคลียร์รายใหญ่ของรัสเซียด้วย นอกจากนี้ปีเตอร์ซียาโตได้กล่าวต่อนะครับว่าฮังการียังบรรลุข้อตกลงกับรัสเซียเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนทั้งสัญญาก่อสร้างและการจัดหาเงินทุนในการขยายโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แพ็กซึ่งจะเป็นการรับประกันว่าฮังการีสามารถดำเนินการต่อไปได้ทั้งนี้โรงงานดังกล่าวเป็นโรงงานนิวเคลียร์แห่งเดียวของฮังการีและจ่ายไฟฟ้าได้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความต้องการ อย่างไรก็ดีฮังการีตั้งเป้าที่จะมีเครื่องปฏิกรณ์ใหม่อีกสองเครื่องเข้าประจำการภายในปี สองพันสามสิบ ซึ่งเป็นข้อตกลงระหว่างนายกรัฐมนตรีวิกเตอร์ออร์บานผู้นำของฮังการีและประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ปีเตอร์ซียาโตยังได้กล่าวอีกว่าในหลายกรณีเห็นได้ชัดว่าสหภาพยุโรปพยายามขัดขวางความร่วมมือด้านนิวเคลียร์ของรัสเซียและฮังการีด้วยการเมืองการคว่ำบาตรเป็นอุปสรรคต่อสถานการณ์การดำเนินการดังนั้นฮังการีจึงต้องหากรอบกฎหมายในการแก้ไขสัญญาที่มีอยู่เพื่อทำให้แน่ใจว่าฮังการีจะสามารถสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แห่งนี้ต่อไปได้ซึ่งก็หวังว่าคณะกรรมาธิการยุโรปจะไม่ทำให้ฮังการีต้องเผชิญกับความเสี่ยงในความมั่นคงระยะยาวของการจัดหาพลังงานความเคลื่อนไหวครั้งนี้เนี่ยครับเป็นสิ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับเมื่อปีเตอร์ซียาโตรัฐมนตรีต่างประเทศของฮังการีนั้นเดินทางไปเยือนรัสเซียแล้วก็ไปเจรจาในการที่จะขยายข้อตกลงเกี่ยวกับความร่วมมือด้านพลังงานนั่นก็คือพวกเขาต้องการพลังงานจากทางด้านรัสเซียเพิ่มมากขึ้นตกลงที่จะซื้อก๊าซจากบริษัทก๊าซพรอมของรัสเซียเพิ่มมากขึ้นนอกจากนั้นยังจะมีความร่วมมือในการผลักดันขยายโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่รัสเซียสนับสนุนให้เดินหน้าได้ต่อแม้ว่ามีเรื่องของมาตรการการคว่ำบาตรจากทางด้านสหภาพยุโรปเป็นตัวขัดขวางเป็นอุปสรรคก็ตาม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่น่าสนใจเมื่อทางด้านฮังการีไม่ได้สนใจมาตรการการเล่นงานรัสเซียจากฟากฝั่งของตะวันตกแต่อย่างใดพวกเขานั้นยังคงที่จะเดินหน้ามีการซื้อการขายก๊าซหรือว่าพลังงานกับทางด้านรัสเซียอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยังมีความร่วมมือด้านอื่นๆก็ต้องดูความเคลื่อนไหวจากฟากฝั่งของสหภาพยุโรปนะครับว่าจะมีปฏิกิริยาอย่างไรกับการดำเนินการของฮังการีในครั้งนี้ครับ